สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าแล้วก็น้องมังกรคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีลูก สบายดีก่อน ไปแกะกับเอื้อย พ้อกันยาม
สบายดีพี่น้อง
บ่ายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีน้องแคนกับแม่เพิ่นมา พร้อมกับข่าวดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาพร้อมกับข่าวดี มีผู้ใหญ่ใจดี อุดหนุนร้านสีเขียว ซื้อของให้น้องแคน ครอบครัวน้องแคน บ่ได้เห็นกันเหิงแล้วจนตกใจ ตกใจผมเพิ่น
สบายดีบ่ลูก
โดย สบายดี บ่ได้เห็นกัน 3-4 เดือน 5 เดือน
สิเมือ
เปิดแล้วจะบอกว่า เสียงยังอยู่บ่หรือเปล่า
ฮะ
เก็บเนาะ
เออ เออ ล้างแล้ว
เข้ามาพี้ลูก เอ้ย ไปอุ้มเอาก่อน
ล้างแล้วนะ เออ เอื้อยไปขี้ เอื้อยมาใหม่ เอื้อยไปขี้ นี่มาทำเสียงนี่ นี่มาทำมากินป๊อกกี้ จะบ่แท็กบ่
เอาโลดแล้วมันจั่งใส่ได้เหิง
ก็ใส่ใส่
แม่น มีผู้ใหญ่ใจดี อุดหนุนร้านสีเขียว แล้วก็ซื้อของให้แม่น้องแคน ครอบครัวเพิ่นเนาะ ครอบครัวลูกเจ็ดเพิ่น เอาเลย มาแล้วจั่งให้ป้าไล่
ไล่ไปเลย
ไล่ไปเลยโลด สะบวกไปเลย
เอามาแค่
นี่ก่อน จักแล้วเจ้าอยากเอาหยัง เจ้าสิเอาหยังก็เอา
สิเอาไข่บ่
แนวกินก็เอา
ก็เอาติเลย มาม่าเอาไปล้างหมดแล้ว
บ่มีว่ะ บ่มีเลย ใช่ลูกก็ขายไม่ได้
ไปเลือกเอา แซ่บสิเอารสหยัง
เออ ย่างไปทางพี้ อันป้าโตบ่ได้กู้
เอาไข่แก้หนึ่ง
นี่แหละ เอารสใดเฮ้ย เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิเบิ่งให้ อันนี้รสต้มยำกุ้ง เอาโตใดก็ได้ แล้วแต่มัก เอาโลด แล้วแต่ อันนี้ก็แม่นคือกัน อันนี้ก็ อันนี้ไวๆ
อันนี้บ่เผ็ด อันนี้บ่
หมูสับนะมันจั่งบ่เผ็ด เพื่อน้องเพื่อ มันบ่เค็มดอกเฮ้ย มันก็แซ่บแหละเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดมาแซ่บ ว่าสิว่าเค็ม
โดย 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 แกะบ่
เอาบ่ขนม โอวัลตินบ่ กาแฟบ่ ไปเลย ใส่แล้วพ่อค้าน้อยนี่ โอ้ สองอันแหละมื้อนี้ขนมมันน่ะ
ไปเอาหยัง มาม่า
มาม่า
เอาไข่มาแจ๊ะหนึ่ง
เขาเจ้าสิเอาบ่
เอาให้เอามากิน น้ำปลาเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ของสดที่บ้านป้าจะให้ เอากรอบของไก่ เอามาเถอะ ไข่แจ๊ะหนึ่ง ไข่เจ้าลุ่มนะ ลูกชิ้นเอาบ่ไปหนึ่งเนาะ
โอ้ย อันเนี้ยผู้มันกินกับข้าวนะเฮ้ย โดย
<laughs>
เข้าโรงเรียน ป.ใดแหละแคน ป.4 แล้วบ่ เออ เข้าโรงเรียน ป.4 แล้ว โอ้ ไวอีหลีเนาะ แป๊บเดียวหนึ่ง
ไก่กับตับ โอ้ย กรอบดีนะ เอา
อิหยังลูก อิหยัง โดย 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 อิหยังลูก หือ
เอาดวงเดียวบ่ ไม่กินนะ ลูกชิ้นเกิดได้บ่เป็นหนึ่งบ่ แค่ มึงอยากว่าลูกศิษย์ สิ
เอามาโลด นั่นแหละ
อันนั้น มัน 70
เมื่อไหร่อะไรยังลูก
ใช่มันตีแล้วหมาตีมันสวย นี่เด้อนี่เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง
นี่ขนมมันน้องแกกินได้
เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมา
อ่อน เอาลง
โอ้ยร้านเลือกเอาเองโลดนะร้านบ่อยากได้ก็บ่เอาไปเลือกเอาเองเฮ้ยคันบ่อยากเอาก็บ่เอา
เนาะมันน้อยน้องน้อยลาย
น้องน้อยก็เขาเก่งแล้วแหละ
เอาค่ะเจ๊เอาใบน้องเจ้า
เออโทษ
ไม่ใช่ไหมเอาไปกินให้ก็ได้แต่ไก่กับไข่
อยากได้อีหยัง
เอาโลดนะอยากได้ตัวใดก็เอาโลดลูก
เลือกเอาเลือกเอา
แซ่บได้นะก็ได้ มันก็หวานดี อยากเอา อันอยากเอาอย่างละอันก็เอาโลดครบคู่อันโลด มันจังได้หลาย คันเป็นแพ็คมันได้อย่างเดียวเอาอย่างละอันเลย ถุงละ5 บาท10 บาทนะโหได้หลายดิแคน
มามันงัดบ่ทำบ่ มันกัดมือบ่
เออสลับ เออสลับ
มันกัดมือบ่ทำบ่
เออสลับกันโลดน้องเธอมักคนละรสเนาะ
มันกัดบ่ทำบ่ มันกัดทำบ่ลูก มันจะกัดขนมทำ
เอ
เออแม่แม่บอกไปตี
อ
มันโล
นั่นแหละ
หาอัน
ห้องก็ได้ชีมันครบกันโลดจักคน
น้องเจ้าจะคน
เอื้อยพร้อมเลยเฮ้ย
เจ็ด มันครบ หัวเนี่ยแต่โตแล้ว
เอาอันไหน
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหมโลด ชีอันเด้ออันนี้ เลือกเบิ้งเลือกเบิ้งลูกค้าเลือกเบิ้งเลย
อีตาแค้นได้บ่มักบ่แค้น
โอ้ยนี่ไว้ใครนักเรียนซะ
มันตีมันเอาละเนาะไปเบิ่งจังได๋จะไปกิน จะไปเล่นเลย โอ้ยมีสิจี้มันหลงมาปลาดำนะ มาปลาดำหน่อย
ไปเบิ่งใกล้
เขาซื้อของเตะของมันยืนตา มาปลาดำมึงรอดมึงรอดมากินขนมลูกกูเบิ้งเบิ้ง
อันนี้
มาลูก มานั่งนี่ลูก โดย อึ๊บ น้องอย่ามาใกล้น้อง
ขนมอันนี้ก็เออขนมสาหร่าย อันละ5 บาท
ได้บอกว่า
เอา
มันมีอยู่
มันมีแล้วแผ่นหนึง มันก็มีแผ่นหนึ่ง
สองอัน
เออเอา สองอัน
พอดี
บ่ทันละเบิดไปเลือกเอา
เลือกเอาเฮ้ย ยังอีก เลือกเลือกเลือก
ของใส่พอแล้วบ่
หยัง
เอาเออยาสระผมก็ได้เอาแผบก็ได้
โดย ตามน้องแคนไปบ่เห็นกันเหิงพี่น้องเอ้ย
ยาสีฟันดิ
คิดฮอดแฮงๆเลย
แนวกินนะพ่อหรือบ่แคน แนวกินนะพ่อหรือบ่
คิดฮอดเพิ่นแฮงๆ
โอ้ไปส่งทางไหนเด้ไปส่งไส เรียบร้อย อะไรเป็นถั่วบ่ก็เอา โอ้ย
เออมาม่าเป็นถ้วยบ่
เขาให้เคนกินแบบนี้ได้เคน น่าจะบ่อยากบ่นี่ น่าแซมปักแซมปักเคน เคน เฮ้ยอีโยมนี่มาหยาลูกข่อยอีกเว้ย
เลือกโลด หลายรสเด้ เออหลายรสหลายรสชิมเบิ่ง โดย หลายรส ชิมเบิ่งหลายรสหลายอันนั้น
ยังบ่ทันเบิดไปเรื่อย
เลือกอีกไอ้เคน เลือกเลือก
ป้าจะขายอาหารสดให้หัวเอา
<laughs> เลือกโลดเจ้าก็ได้
นี่มามา เอามามาเอาหยัง เอามาอีกเลย
อืม
เอา ยัง
ยังไอ้เคน
อ้าว
บ่เห็นกันยานบ่
เห็นกันแต่เฮิง
เป็นผู้บ่าวเลยเด้
มาประดำมากินนมฮะมาประดำ
มาดำอะ
<laughs>
มาประแทก มาประแทก
อยากกินจนสิเบิดเอามา
ประแทกเลี้ยงเอาแล้วอุ้ยกลัวยุ่งตัวบางใหญ่เนี่ยนะผาคนน่ะอุ้ยตีลูกก็ตีลีเลยเสียงดังเต็ม
มั่ว ด่า เป็นอะไร มากินน้ำเนื้อ
เอาถุงยางมาใส่ลูก
เอาทุกอย่างใส่แค่นี้เอาทุกอย่างมาใส่แค่
เอออันนั้นก้อนละพันกันลูกอมน่ะ ก้อนละพันกีบ
ใส่เอาไปทงเลยแล้วมันมีอันเอียงอยู่ เดี๋ยวกินไป มา เนี่ยยาสูบตกละ ไปไปจะลอยแท้
กูหมังมู สาม เออพอ
กิน
30
น้อยมันก็ได้กินแต่ผู้ชายแหล้วกันเนี่ยนะ
75
เออหาคนบ่
เออแม่นบอก
แม่ละว่าไล่เอาเด้อ
กองละ15เนาะสองกอง
เออ 75
5 บาทแล้วยังไง
บ่ต้องให้ทอน
ได้มาอีกแล้ว นี่ ยังอีกบ่
ใหญ่เทิงเลยได้
ยังอีกบ่เงินน่
ะ มึงมาใส่ซะ
ฮะ
มึงมาใส่
เอาไปเอาอันนั้น
เดี๋ยวเบิ่ง สิเบิ่งให้
เมือเถียงกับแม่ใหญ่บักหำน่ะ
โอ้ย ขนมคือสะอยู่อันนี้ก่อน
เอาหยังเพิ่มอีก
เอายาสีฟัน 15 บาท
สาหร่าย
สองอันสาหร่ายนะ เจ้าไล่แล้วแม่นบ่
บ่แล้ว
ยังบ่
ตุกข้อยไล่อันเดียวนี่ตอนนั้น ข้อยซื้อมาอันเดียว
โดย โดย เอา ข่อยไปเอามาแต่ใดเนาะ โอ้ ยังอีก
บ่ได้จังสิไล่ใหม่ดอก เอา
เอาอีก ยังอีก
บ่เอาเด้อลูก ตัวนี้นะ คันเอาแล้วเอาตัวใหม่ลูก เอาตัวใหม่ ตัวนี้
เอาตัวใหม่ ตัวใหม่ นี่ นี่ อันนี้ นี่ นี่ลูกนี่
มีเข็มฉีดยานี่
เลือก เลือกเลย เลือกเลย
ใส่ มาใส่ถุงยางมา แม่ใส่ถุงยางให้นะ โดยมา มา
เออ ใส่ถุงยางนี่ แม่ใส่ถุงยางให้นี่ พ่อค้าน้อยหรือพ่อกินน้อยนี่เนาะ
เอาไป ลูกอมนะ ลูกอมเนาะ นี่เนาะ เนาะ อันไหนนะ
นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งลูกพ่อค้าน้อยนะ
ปีอมกับบ่เอาอีกตัวน่ะ เอาตัวนี้
<laughs> มันแกะได้เด้ มันกัดเอา อีกแน่ อีกแน่
แกะแน่
โอ้ย
เห็นไหม มันว่าเอาเป็น
<laughs>
ปากกระเดะ
ใจเย็นๆ เด้อป้าลุงเนาะ เพิ่นใช้เวลาเลือกก่อน รสส้มมานะเฮ้ย นมเปรี้ยว
เอาโลดแหละ
เอาโลดแหละ
แล้วแต่
นมกินได้หมดนั่นแหละเฮ้ย
กินได้เบิด
เออ น้องก็กินได้ แต่น้องเฮายังกินได้ ยังอีก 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 90 บาท ขนมแค่นี้ก็ขายคือกันเด้อ
พอแล้วน้อย พอแล้ว ใกล้สิแล้วเลย
เจ้าก็ลองไล่ใหม่ติ
โอ้ย เอามันครบแล้วเนี่ย ทีหลังใหม่ ว้าว เฮ็ดหยังน่ะนะ
โดย โดย ใส่ลูก ใส่ ใส่
90
แม่เพิ่นบ่เอาไปไว้ทางใน
มันก็เห็น
เออ นี่พ่อ นี่ นี่ มาละ นี่ถือไปก่อน ถือไปก่อนลูก โดย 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 โดย
เอาไป 10 เหลืออีก 10 บาท
อันละ
ได้ 20 บาท
เออ อันเดียว 10 บาท เออ เอาทวนเบิ่งดู
มันก็ไล่ใหม่ คันบ่จุก
คันบ่ทวนแล้วใส่
อ่ะ ผู้ใหญ่ใจดี
ทางใด
สบายดี
จะดีเลยนะ
ทุกคน มาในร้านกลับมาร้านลุงบอยป้าลุงเลย มีผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
ซื้อเครื่องให้น้องแคน ร้านก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
แม่น้องแคน
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง
อวยพรแน่ ขอบคุณเพิ่นแน่ลูก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ซื้อของ
ร้าน ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุง
มันบอกจริง
โอ้ เก่งเนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุง
มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ลุงเพิ่นก็บ่ได้ว่าคนป้าหรือลุงเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ มีแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อของให้น้องแคน
ขอบคุณ
1,000 บาทเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ที่อุดหนุนร้านสีเขียวเนาะ งบ 1,000 บาทพี่น้อง เบิดนี่
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่อุดหนุนร้านสีเขียว แล้วก็ฝาก
ได้ของใช้
ซื้อของอยู่ของกินให้
โอ้ย
เอาเข้าไปนั่ง เข้าไปนั่ง
ปันไอ้แคนแน่ลูก ปันไอ้แคน
ให้แคนกินแน่นมนะ
ปันไอ้นี่ นี่
ร้านก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงที่ซื้อเครื่องให้หลาน ก็ให้อยู่ดีมีแฮง
เจ้าให้
สุขภาพเข้มแข็ง
สบายดีป้าลุง
เงินทองก็เต็มกระเป๋า สู่มื้อสู่ยาม ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ให้ป้าลุงร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองเด้อป้าลุง
โดย
ส่งให้น้องแคน 1,000 บาทกะขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อป้าลุง ให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ สาธุ
คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี
เอาไปเฮ้ย